พุทธศตวรรษที่ 24 พุทธศักราช 2333 สงครามการแทรกแซงทางการเมืองภายในกัมพูชา เมื่อออกยายมราชแบน ถูกโค่นอำนาจในกัมพูชา จึงพานักองค์เองหนีมายังกรุงเทพ ในสมัยสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่ 1 ต่อมาเมื่อเวียดนามเกิดกบฏไตเซิน สยามจึงฉวยโอกาสส่งทัพไปชิงกัมพูชาคืนในปีพุทธศักราช 2333 โดยให้ออกยายมราชเป็นผู้นำทัพ เมื่อรบชนะ รัชกาลที่ 1 ทรงสถาปนานักองค์เองเป็นกษัตริย์ และแต่งตั้งออกยายมราชเป็นเจ้าพระยาอภัยภูเบศรปกครองเมืองพระตะบอง ซึ่งกลายเป็นฐานอำนาจสำคัญและต้นตระกูลอภัยวงศ์ สยามแบ่งกัมพูชาเป็นสองส่วน คือเขมรส่วนนอกปกครองโดยกษัตริย์เขมรภายใต้สยาม และเขมรส่วนใน ซึ่งสยามให้คนในตระกูลอภัยภูเบศรปกครอง โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองพระตะบอง ขณะที่ขแมกรอมทางลุ่มปากแม่น้ำโขงตกอยู่ใต้อิทธิพลเวียดนาม